เดี๋ยวจะรีบหาเงินมาคืนให้พี่เลย
ถ้าไม่ได้เงินคืนร้านมึงพังนะ อะไรวะ เจอหน้าแต่ละทีทำอย่างกับเห็นผี
โหขอโทษพี่
ตัดผมมาใหม่ด้วยนี่หว่า
ใช่จ้ะ
หล่อเลยนะไอ้อ้วน
หน้าเหมือนแปะยิ้มขึ้นทุกวันเลยนะมึงอ่ะ
ครับพี่
ดีใจอะไรเนี่ย
อ้าวผมขายของในผมกำลังจะจ่ายพี่รอบสุดท้ายแล้ว
รอบท้ายอะไรวะ
หมดแล้ว ฮะ ก็ผมจ่ายพี่ครบแล้วนี่
แล้วดอกวันนี้ข้าจะมาเอาต้นเว้ย ไอ้อ้วนมึงกวนตีนกูเหรอ
เปล่าจ้ะ <laughs>
งั้นรอบนี้ดอกกูขอเป็นลูกชิ้นเหมือนเดิมแล้วกัน
พี่จะเอาลูกชิ้นอีกแล้วเหรอ
เหลือแค่นี้กูเอาหมดอ่ะ
ได้จ้ะเอาใส่ถุงนะ
เออ ไวไวไว
ไวไว ไวไวเอาลูกชิ้นอันนั้นไส้กรอก
มันไม่มีแล้วจ้ะหมดแล้ว
ไปซื้อมา
หมดเอาเอานี้ไปแล้วกันเกือบ
น้องกูอยากกินลูกชิ้น
เก่งเหมือนกันเนาะ
ไอ้สองคนนั้นเหรอครับนาย
ไม่ใช่ลูกฉัน
จัดการเลยไหมครับ
ไปจัดเลย หยุดนะแกทำอะไรลูกฉัน
ป้าเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย ป้าเป็นใคร
ฉันเป็นเจ้าของตลาดและฉันเป็นเจ้าของร้านนี้
ผมไม่เชื่อ
จัดการเอามันออกไป
เอ้ย เอ้ย
แล้วไม่ต้องเข้ามาที่นี่อีกนะ
เอ้ยไม่ใช่
เอามันไปให้พ้นจากตลาดเลยนะลำบากมากไหม แม่ขอโทษนะที่ปล่อยให้ลูกลำบากอ่ะ
แล้วตกลงแม่เป็นใครเนี่ย
แม่เป็นแม่เป็นแม่เป็น
บอกได้แล้วมั้ง
แม่เป็น
เป็นใคร
แม่เป็นเจ้าของตลาดแม่เป็นเจ้าของตลาด
<laughs>
ต่อไปลูกก็จะไม่ลำบากแล้วแม่ขอโทษนะที่ปล่อยให้ลูกลำบากมานานแม่แค่ทดสอบลูก
แม่งบทหนังชั่นชัดๆ
ชัด